สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ X นะครับ จากช่องไลค์สาระ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าเขาเรียกอะไร
สวนสาธารณะหนองประจักษ์
สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นอีก จุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาจังหวัดอุดรเนี่ยนิยมมาเช็คอินที่นี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ที่หนองประจักษ์แห่งนี้นะครับ จะมี หุ่นเป็ดยาง
เป็ดเหลืองอืม
ขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ แต่วันนี้ เขาบอกว่ามันลมนะครับเขาก็เลยไม่ได้เติมลมกลัวเป็ดจะลอยไปไกล
อืมพายุโนอึล
นะครับ อ่าก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปให้ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ได้ได้ดูนะ ก็ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น อ่าหนองเก่าแก่นะครับ ตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วนะครับ ทีนี้ก็มี คนมาพัฒนานะครับ ในส่วนตรงนู้นนะครับ นู่นจะเป็น พิพิธภัณฑ์เมืองนะครับ ตอนนี้เขา ปิดปรับปรุงนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปหรือว่าไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงสวนตรงนี้นะครับ จะมี สะพานแขวนนะครับ ที่เราสามารถไปถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงตึกสี ครีมๆนะครับ ตรงนู้นจะมีสะพานแขวน นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปบริเวณรอบๆหนองประจักษ์นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ตรงข้างหน้านี้จะเป็น จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีป้ายนะครับ ขนาดใหญ่นะครับนี่แอดอุดรธานีนะครับ ก็ ถ่ายรูป กันได้นะครับ วันนี้เสียดายนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเป็ดยางให้ถ่าย นะครับ ว่าจะมาถ่ายรูปกับเป็ดยางโดยเฉพาะเลยนะวันนี้นะ บริเวณที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านะครับ จะเป็นนะครับที่บอก เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองนะครับ ตรงนี้ก็ปิดปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับ นั่งเรือปั่นนะครับ เรือถีบ ตรงนี้นะเรือถีบ ที่เห็นสีเหลืองๆนะครับ เป็นเรือถีบนะครับ ก็ สามารถใช้บริการได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวที่อุดรนะครับ ก็ ลองมาดูนะครับ เผื่อว่าจะ ได้ถ่ายรูปกับเป็ดเหลือง นะวันนี้เขาไม่เติมลมนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าพายุอะไรลูกอื่นเข้านะครับ ก็เลยไม่เติมลมนะครับกลัวว่ามันจะเสียหายไม่แน่ใจนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปจากทางช่องไลค์สาระ channel นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ